อืม เออ นัวค่ะ อืม โอ้น้ำลายแตก ข้าวตำมะขาม แซ่บๆ ตำมะขามหลังอุดรพิษ อืม มา หลังอุดรพิษอ่ะนะ แซ่บๆ ค่ะ อยู่ไสนี่ สิไปหากินซอยจุอะนะ คืออยากซอยจุ ซื้อไปอีหลาเฮ็ดสู่กินก่อนนะ ทักหาอยู่ก็คือบ่ตอบก็นึกว่ามันไปไสเนาะ นอนมันก็ตื่นหมือจั่งใด ทักหาลุงอยู่นึกว่ามันบ่อยู่ ก็เลยโอ๊ย เข้าโรงแรมก่อนดอกว่ะ ซุมเธอเฮ็ดหยังกิน มาแม่ตำมะขาม เกือบถึกสากแม่ค้าเอิ้นชื่อแม่ค้าผิด มันนอน <laughs> ก็สินอนดีคักเนาะ มาแม่ ไปเฮ็ดเล็บมาแล้วอยากนอน ซื้อเนื้อไสล่ะฮึ ล่ะซื้อเนื้ออยู่ไส ตื่นเช้าทุกมื้อ ไปหาเฮ็ดคลิปก่อน อยากกินก้อย ก้อยกับซอยจุ๊เนาะ คือสิคักอยู่ แซ่บ ตำบักขาม เอิ้นชื่อแม่ค้าผิดเกือบถูกสากแหม เลาชื่ออ้วน ฉันเอิ้นเลาเตี้ย <laughs> เลาด่าฉันว่าซั้นนะ กับพรุ่งนี้ฉันเปลี่ยนโรงแรมแล้วเธอ เออ อยู่วาล่า ห้องดีดีเด้ล่ะ เกือบถูกสาก กินอยู่โรงแรม เธอเฮ็ดหยังกินมื้อนี้น่ะ เธอเฮ็ดคลิปหยัง ซุมเธอเฮ็ดคลิปหยัง ปกติไปซื้อเนื้ออยู่ไส <coughs> ฉันจะได้ซื้อถูก คือบ่ตีมันคืนแหน่จักบาทหนึ่งซั้น คอนเทนต์นั่นน่ะ เออ คอนเทนต์คอนใจน่ะ ตำบักขามหลังอุดรพีช ประตู 2 นั่นน่ะ แซ่บๆ เออ มีร้านประจำบ่ นางสิเข้ามาอยู่บ่ ฝากซื้อแหน่ เดี๋ยวโอนเงินให้ บ่ได้จ่ายจักเทื่อ คู่เทื่อก็ได้ สิโอนเงินให้เด้อ เกรงใจเด้บัดนี้ ซื้อมากินนำกัน แซ่บๆ